เมนูสุดท้ายของเรานะครับเป็นของหวานที่ทุกคนโปรดปรานครับผมจะทำบราวนี่แต่บราวนี่สูตรนี้จะแตกต่างจากบราวนี่ทั่วไปเพราะว่าส่วนประกอบหลักที่ให้รสชาติช็อกโกแลตของเขาเป็นผงโกโก้ครับและนี่ก็คือบราวนี่โกโก้ครับ ก่อนอื่นนะฮะเราจะละลายเนยครับพิมพ์ที่ผมใช้เนี่ยมีขนาด9 คูณ 9 นิ้วนะครับเนยนะครับ ระวางกระดาษลงไปนะครับ ลักษณะนี้ฮะ เอามือนะครับดันให้เข้ามุมดีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับลองพิมพ์ง่ายๆนะฮะ กลับมาดูที่เนยของเรานะฮะ เริ่มละลายดีแล้วครับประมาณนี้ใช้ได้แล้วครับยกออกจากความร้อนได้เลยเดี๋ยวความร้อนที่ ยังมีอยู่เนี่ยจะทำให้เนยค่อยๆละลายดีเองนะครับส่วนประกอบต่อมาเป็นส่วนประกอบของแห้งครับอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้เราใช้ผงโกโก้ด้วยดังนั้นเดี๋ยวเราจะเอาผงโกโก้เนี่ยมาผสมกับเจ้าแป้งสาลีอเนกประสงค์ นอกจากผงโกโก้แล้วผมจะใส่ช็อกโกแลตชิพด้วยนะครับสำหรับผงโกโก้และก็ช็อกโกแลตชิพที่ผมใช้ในวันนี้ต้องบอกว่า เป็นส่วนประกอบที่มีคุณภาพดีนะฮะ เราใช้ส่วนผสมของโกโก้นะครับอยู่ที่ 65 กรัมครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมีเบกกิ้งโซดานะครับใช้ทั้งหมดครึ่งช้อนชานะครับ นอกจากนั้นเราก็มีเกลืออีกเศษ1/4ช้อนชาใส่รวมกันได้อีก คนเขานิดหนึ่งครับ คนก่อนที่จะไปล่อนอันนี้ก็จะต้องบอกว่าเป็น pure vanilla extract นั่นหมายความว่าเป็นวานิลาที่สกัดจากวานิลาแท้ๆนะครับดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องใช้เยอะเลยครับผมขอใช้อยู่ที่1ช้อนชาครึ่งนะครับ สูตรนี้จะแปลกนิดหนึ่งนะครับเราจะนำเนยละลายเนี่ยครับที่มีวานิลาใส่ลงในชามผสมครับ ใส่น้ำตาลลงไป เนยกับน้ำตาลจะเข้ากันยากนิดหนึ่งนะครับจะเป็นเกรนลักษณะนี้ไม่ต้องตกใจครับหลังจากที่เราใส่ไข่ลงไปทุกอย่างจะเข้ากันได้เองครับ ไข่ใช้ทั้งหมด3ฟองนะฮะคุณผู้ชมสามารถง่ายๆตอกเตรียมไว้ก่อนได้เลย แล้วก็ค่อยๆใส่ไปครับเราใส่ทีละฟองลองดูนะครับ หลังจากที่ไข่ลงไปแล้วเห็นไหมฮะเขาจะเนียนขึ้นครับ ฟองสุดท้าย หลังจากนั้นสิ่งที่เราเหลืออยู่นะครับก็คือว่าสำหรับตัวของแห้งนะครับเราต้องล่อนฮะ ง่ายๆไม่ต้องเปลืองโถผสมอีกโถหนึ่งนะครับเราล่อนใส่ลงไปโดยตรงเลยครับ ล่อนเสร็จแล้วก็แค่ผสมให้เข้ากันดีครับเข้ากันดีแล้วพร้อมลงพิมพ์แล้วครับ เกลี่ยให้ทั่วนะครับ ช็อกโกแลตชิพนะครับผมนี้ผมใช้เป็นแบบเม็ดใหญ่นะฮะ โรยได้ทั่วๆตามความต้องการเลยครับผมจะใช้ประมาณสัก120 กรัมนะฮะสูตรนี้เราใช้เวลาในการอบไม่นานครับผมจะใช้เวลาอบอยู่ที่25 นาทีที่180 องศาครับ เราจะพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อนครับ เอาละครับบราวนี่ของเราตอนนี้เย็นลงดีแล้วนะฮะเราจะมาทำตัวบัตเตอร์ครีมกันซึ่งบัตเตอร์ครีมของเราก็จะเป็นรสโกโก้เหมือนกันครับเราใช้เนยนะครับที่อยู่ที่อุณหภูมิห้องครับใส่ลงไปในชามผสมใส่น้ำผึ้งตามลงไปครับ แล้วก็ตีให้พอเข้ากันก่อนครับ เราจะใส่ผงโกโก้ลงไปครับเป็นผงโกโก้ตัวเดียวกับที่ผมใช้ทำบราวนี่เลย กลิ่นวานิลาเล็กน้อย ตีให้เข้ากันครับ น้ำตาลไอซิ่งครับ เราใช้ความเร็วต่ำๆก่อนนะครับ ข้างๆตัวของผมจะมีนมนะครับในกรณีที่เขาแห้งเกินไปเนี่ยครับเราค่อยๆใส่นมลงไปครับ แล้วก็เร่งความเร็วขึ้นครับ เราก็จะได้บัตเตอร์ครีมนะครับเนื้อเนียนๆแล้วก็มีสีเข้มๆประมาณนี้ครับ เราก็เอาบราวนี่ออกจากพิมพ์นะครับตอนนี้อุณหภูมิก็เย็นลงแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมสุดท้ายเราก็ตัดเป็นชิ้นให้สวยงามนะฮะ คุณผู้ชมอยากจะหั่นชิ้นแค่ไหนก็แล้วแต่เลยนะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งสูตรบราวนี่ที่ผมเชื่อว่ามีรสชาติที่หลายๆคนต้องหลงรักครับบราวนี่โกโก้ครับ แฟนๆของ YouTube นะครับไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับกดปุ่มข้างๆผมเลยครับ Subscribe นะครับ